<coughs> ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก 72% ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย ผมใช้ความสามารถพระเจ้าได้ไหมเนี่ยจัดการพวกนี้ด้วย
ฉันมีวิธีอย่างเดียวนะ
โอ้พระเจ้าอะไรเนี่ย
ไม่ต้องจัดการแล้ว
โอ้เจ้าผมเกือบตายจะบ้าด่ะรอเอ้ยทำไมอ๋อพระเจ้าขึ้นไปตีมันเลยเหรอ
เฮ้ย เอ้ย <chuckles> มันกำลังจะลงมา
เซนครับ Official
โอ้ยตื่นได้แล้วโอ้ยตื่นได้แล้ว
อะไรเนี่ยใครเรียกแต่เช้าเลยเสียงดังเนี่ยเช้าเลย
ตื่นได้แล้วลูกโอ้
เดี๋ยวนะ ครับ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 คุณพ่อครับใจเย็นๆครับนี่วันอะไรนะเดี๋ยวนะวันจันทร์สินะ เอ้ยมีนัดไปตัดไม้นี่ไก่บ้อมชิบหายแล้วเอาคุณพ่อ
อ๋อว่า มองหมู
ต้องมาทักท่านหลังเลยนะคุณพ่อเนี่ยเอ้ยสวัสดีครับ
เอาว่ามันเนี่ย
อรุณสวัสดิ์วันนี้ผมมีภารกิจใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ อรุณสวัสดิ์ ใช่ไปตัดไม้อะไปตัดไม้ให้
ได้ครับแล้วผมได้เงินไหมค่าจ้าง
ได้50 บาท
50 บาทเหรอก็ดีนะแม่ก็เป็นวันหยุดแสนเพลิดเพลินของผมโอเคเดี๋ยวผมไปหาบอมก่อนนะไว้เจอกันคุณพ่อ
ได้เลยได้เลย
ครับบ๊ายบายครับไอ้พ่อเดี๋ยวไปดึงนะเดี๋ยวเขารวมม็อบกันอีกแล้วเหรอ
ใช่เอาเป็นวันรวมม็อบอ่ะโอ้ยอันตรายนะระวังด้วยระวัง
แต่ว่าผมก็อยากไปไล่ลุงเหมือนกันนะคุณพ่อจะไล่ลุงไหม
เอาไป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 ด้วยไปด้วย
โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันตอนไล่ลุงนะคุณพ่อนะ
ได้เลยได้เลย
ผมไปก่อนแล้วเดี๋ยวบอมมันรอนาน
โชคดี
ล่าไปหาบอมก่อนดีกว่านี่ก็สายแล้วเนี่ยบอมอยู่ไหนแล้วนะบ้านไหนแล้วสามหลังนี้แน่ใจบอมบ้านนี้แน่เลย
เออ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 
บอมอยู่ปะเนี่ย
อยู่บ้านนี้
เอาโทษทีโทษทีโทษที
อา
พอดีอยู่บ้านนี้ แล้ววัน
พอดีเพิ่งตื่นเนี่ย
อ๋อเพิ่งตื่นเลยเหรอเนี่ยเราก็เพิ่งตื่นเหมือนกันไปอาบน้ำก่อนดีกว่าไหมเวลาเนี้ย
ใช่ เนี่ยเออได้
ไปหาสู่อาบน้ำกันก่อน
มีน้ำให้อาบด้วยเหรอ
มีคลองไงคลองไงแล้วเด็กอาบน้ำคลอง
เออโอเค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 
เฮ้ยเรียบน้ำคลองนาน
ระลึก นึกถึงเด็กๆงี้ดีกว่า
ไปเดี๋ยวขอถอนเกงก่อนนึงนะมาดิ
อา
ขอถอนเกงกัน
มาเดี๋ยวถอดให้
ฮะเดี๋ยวถอดให้เหรอ
มาอาเออ
เฮ้ยฮะ เดี๋ยวเราก็ถอดให้เหมือนกันเอ้ยเฮ้ยเอ้ยคนเหลืองนะเดี๋ยวขออาบน้ำโดนเลยแล้วกัน
โอเคโอเคเอ้ยไม่ใช่ อา อืม น้ำที่นี่มันรู้สึกเหม็นๆนะไม
อ๋อก็น้ำคลองไงไม่ต้องห่วงหรอกก็ลอยแบบ
อืม
แต่สบายอ่ะโอ้ไม่ได้อาบน้ำนานรู้สึกเย็นฉ่ำโว้
อืม โอ้ โอ้ยสาหร่ายเออเราว่าเราขึ้นไป
ขอสะบัดตัวไว้นึง
หาอะไรกินข้างบนดีกว่า หิวแล้วเนี่ย
ไปแล้วแต่เรามีเนี่ยเอาไปคนละ 1 ถึง
โอ้
2 ชิ้น
คนละหนึ่งอันคนละ1-2ชิ้นแต่นายให้เราแค่ชิ้นเดียว
ก็เรามีแค่2ชิ้นเนี่ยนะจะเอากี่ชิ้นวะ
โอ้โฮขอโทษขอโทษอาหารมันขาดแคลนเฮ้ย
ไป เดี๋ยววันนี้เรามีนัดตัดไม้ทางนู้นเลยเนาะ
ตัดอีกแล้วเหรอ
ตัดสิ
งานประจำ
ก็เราเป็นนักตัดไม้ในตำนานนะ
เอ้ยขวานก็ไม่ได้เอามา
หาตังหารายได้เสริมตอนปิดเทอมไป
ต้องคราฟขวานใหม่ซะแล้วเฮ้ย
นายไม่มีขวานอย่างนั้นเหรอฉันบอกแล้วว่านายไปซื้อใน
ใช่
Lazada นายไม่ยอมไปซื้อสักทีไง
โอ้ยแต่เว็บมันถูกบล็อกจำไม่ได้หรอ
ชิปหายแล้วนั่นมันพรฮับเพื่อนเอ้ยนายจำผิดหรือเปล่าเนี่ย
เออเออผิดเว็บนี่หว่า
เรากำลังพูดถึง
เอ้ย
Lazada เอ้ยเขาไม่ได้จ่ายเรานี่ไม่น่าจะพูดออกไปเลย
เออ
แต่ว่าแต่ก็มี Shopee นะเอ้ยเขาก็ไม่ได้จ่ายเราเหมือนกันเอ้ยไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเฮ้ยเจ้าหมูเจ้ามามองหน้าข้าอย่างนี้จับเป็นอาหารได้นะเนี่ย
อาหาร ไม่เราจะไม่ฆ่าสัตว์ที่นี่เข้าใจไหมฮะเราจะไม่ฆ่าสัตว์ที่นี่
อื มโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ย
อะอ๋อ
อะไรแวบ
คือจะตัดไม้ไงแต่ไก่มันมาบังงงเหมือนกัน โอเค
ๆไม่คือการที่เราไม่เนียนมันเป็นอันนี้ด้วยศีลห้ารู้จักว่านายอะ
เฮ้ย นี่ไข่เจียวอ่ะ
ไง
เก็บไว้ทำไข่เจียวบ้านนายได้นะเว้ย
โอเคโอเคเก็บไว้เก็บไว้ไม้ที่นี่มันก็
เราต้องไม้เท่าไหร่นะเราจำไม่ได้วะ
เออไม่รู้วันนึงเราตัดได้เท่าไหร่
1 stack ป่ะ วันนึงเราตัดได้อยู่แบบ 2-3 stack อะวันนี้เราอาจจะไม่ถึงนะเพราะว่าไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าอะตื่นมาก็รีบมาหานายเลยเนี่ย
อืม อืม เฮ้ยทำไมมันตัดยากเย็นใช่ใช่
ชีวิตคนทำงานเนาะ ถ้าสู้คนทำงานมันจะมีสักวันไหมเนี่ยฉันจะได้แบบรวยบ้าง
เฮ้ย
มีของเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
เฮ้ยไม้
ฮะ
เฮ้ยไม้
เฮ้ยจะบ้านะมันมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวบอมพับเข้าหลัง
โอเคเราเข้าหลังเอง
เฮ้ย เออ โอเค
คอมโบในฝันอ้าวสวัสดีคุณลุงครับสวัสดีครับลุงครับทำอะไรเนี่ย
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
มาทำอะไรแถวนี้ลุงช่วยตัดไม้เหรอ
มาเดินดูงานอ่ะ
เดินดูงานอ๋ออาจจะเป็นคนดูงานพวกเราก็ได้
เนี่ยเหรอ
คนนี้เขาจะแบบประเมินคะแนนเราแล้วแบบว่าเราจะเป็นเด็กฝึกงานผ่านหรือเปล่าเราต้องทำดีเขากัน
เฮ้ย เดี๋ยวถ้าทำดีต้องทำดีตัดมาคนละต้นนะ
จัดไป
19แล้วเนี่ย
เราได้40แล้ว
11
งั้นเดี๋ยวนายเอาเราที่ขุดนี้ไปสินี่เลยแล้วก็ไปขุดหินซะแล้วก็ทำซะ
ฮะ ไหน โอ้โห ขุดเออขุดหิน
ใช้ของไม้อยู่อีกเหรอระดับนี้เขาใช้ของแบบพวกเพชรเอ้ยไม่มีนี่หว่า
เอ้ยไม่มีเราไม่มีนะ
ฉันยังใช้ของหินอยู่เลยจะบ้าเอ้ยแต่มัน
เอ้ยมีไม้หล่นมาเธอไม่นี่ไง
จะมีสักวันไหมเดียวว่าที่เราจะได้ของพวกอย่างนั้นอ่ะฉันไม่เคยจับของพวกเพชรสักครั้งในชีวิตฉันพูดแล้วเศร้า
เฮ้ยมันต้องมีสักวันเนี่ย
หาอะไรเล่าดีกว่า
เคยฟังเพลงนั้นปะ
นะต้องมี
ต้องมีสักวัน
สักวันต้องมีสักวัน
เอ้ยมันใช่เวลาร้องไหมเนี่ยเวลาทำงานอุ้ย
มันก็ต้องบันเทิงตลอดเวลาเพื่อนเอ้ยการทำงานของเราอะแล้วไม้ขาวเราเอาไหมเนี่ย
เออไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ตัด
เอ้ย เหมือนในรายชื่อมันไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวไปขอไปถามลุงตรงนั้นหน่อยดิ
อืมตัดแต่ไม้ดำ แน่
จะโดนคนลุงเขาด่านี่ไหมเนี่ย
ลุงไหนเนี่ย
ลุงครับ
โอ้ใช่แล้วกันอ๋ออะไรเจ้าหนู
อืม
พอดีผมจำไม่ได้เลยว่ามีในรายชื่อที่ให้ตัดไม้มีไม้ขาวหรือเปล่า
โอ้เราไม่เอาไม้ขาวแล้วนะ
เออ
อ๋อไม่เอาไม้ขาวเลยครับ
ใช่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 
โอ้โอเคผมมากครับดีนะมาถามก่อนบ้าเลยดีไม่ขุดฟรีอ๋อสวัสดีคุณพ่อคุณพ่อครับ
อืม
ว้าวว้าวโอ้หวัดดีหวัดดีโอ้
เอาคุณ คุณพ่อแม่งเมินกูเฉย
เอาไปก่อนแล้ว
เอาเอาเมินไม้
โดนเมินโดนคุณพ่อเมินดูชีวิตเพื่อนโอ้ยแอปเปิ้ล
อ่า เฮ้ยเฮ้ยแอปเปิล
เฮ้ย
เราได้มาหนึ่งลูกอะ
เราจะได้ครบ stat แล้วแค่นี้เราก็น่าจะเพียงพอแล้วบอม
จะครบแล้วเหมือนกันใช่ใช่
นายได้เท่าไหร่แล้ว
ยังได้30อยู่เลยเป็นนักตัดไม้มือใหม่อะ
3 โอเคเราครบแล้ว
ยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่
เนี่ยสุดท้ายโอเคมาเดี๋ยวฉันช่วยนายตัดแรกกัน
แล้ว ถือว่าครบแล้วก็แล้วกัน
มาเดี๋ยวฉันช่วยนาย
39
9เหรอ
ไม่มีไม้ดำเลยโอ้ไม้ดำอยู่ต้นนั้นต้น
บ้าเราต้องให้ครบไม่นั้นเราจะโดนด่าเร็วๆอย่างน้อยก็เอาไปเผื่อๆไว้ก่อนนี่อันนี้เอาไปได้ไป
เฮ้ย 40 11 2จะครบแล้ว
ดีๆอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งโอ้
50ยังเหลืออีก14
ไม่ตรงนี้อีกอันหนึ่งเร็ว
ครบไหมเนี่ย
น่าจะครบน่าจะครบ
ดูสิ
โอ้
เฮ้ย
เป็นไง ครบยัง
54เหลือไว้ทำไม10เนี่ยไอ้บ้า
โอ้ตัวนี้มีไข่เจียวเต็มเลยโอ้ my goodness dude
โอ้ ยนู่นนู่นนู่นป่านู่นป่านู่นไม้ไม้
โอ้ระวังนะระวังนะโอเคโอเคตรงนั้นมีสวนดอกไม้ด้วยไหมเห็นไหม
นายอะไรระวัง อืมเห็น
ว้าวสวยมากเลยโอ้ my god ตรงนี้ไม้เยอะว่ะ
ว้าย 54แล้วครบหนึ่ง stack แล้ว
ไอ้บอมตรงนี้ไม้เยอะจริง
เยอะ
54เหรออ่ะไปพอละ
ครบแล้ว
อ่ะ
ต้นนี้น่าจะครบละ
ไป let's go
ยังฮะ
รีบเอาไม้ไปส่งให้เขาก่อน
สี่ต้น สี่บล็อกแป๊บนึง
ได้เร็ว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 แต่ว่าหิวใช่ไหมเลยนะ
โอเคครบแล้ว
ขอกินหน่อยแล้วไม่ไหวแล้วว่ะเดินต่อไปไม่ได้
เฮ้ย ไข่มันฟักออกมาเป็นไก่แล้ว
ว้าวเจ้านี่คือทำครั้งเดียวเลยเหรออะ
เอออะ
ไม่ได้
มือมันลั่นไปเองเหรอไม้
นายฆ่าลูกไก่เอ้ยไม่ใช่ลูกต้องเป็นลูกไก่นายฆ่าลูกไก่นั่นมันช่างเร็ว
ไม่โอ้แต่ตอนนี้ต้องเอาไม้ไปส่งก่อน
ได้เรื่องบุญบาปเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีโอ้ยไข่
เอาเรื่องงานไว้ก่อนอย่างนี้ดีกว่า
ใช่งานมาก่อนโอ้ไข่เยอะมากเลยโอ้แล้วลุงคนนั้นหายไปไหนแล้ววะเนี่ยประเด็นนะเราต้องเอาไม้ไปส่งให้ใครนะลุงที่เป็นใส่เสื้อหัวแดงอ๋อนี่หัวแดงยางโอมเนี่ยนี่ใส่แบบยางโอมเลยเดี๋ยว
ไหนอะ เออโอเคโอเคมาละ
ลุงครับลุงโอม
ฮะว่า
ผมทำไม้เอาตัดไม้มาครบแล้วเนี่ยลุงโอมว่าไงต่อ
โอ้เอามาเลยเอามาเลยแล้วไว้คิดเงินที่พ่อ
แปลว่าผมต้องเอาไม้ไปใส่ไว้ในบ้านลุงได้ไหมเนี่ย
โอ้ได้
โอเคแล้วเดี๋ยวบอมบ้านลุงเขายันไหนวะ
<chuckles> ไม้
ฮะอ๋อนี่ไง
ว่าลุงเขาเพี้ยนเพี้ยนเปล่า
ก็จริงไงแหละแต่ว่าเขาข้างศาสนานิดนึงนะข้างศาสนาข้างแบบพวกนี้หน่อย
อืม
นี่บ้านนี้เลยบ้านนี้เลยฉันจำได้ฉันเคยมาพ่ออยู่นี่โอ้บอม
ใช่เหรอ โอ้โหเอาจริงสิไม้
ขโมยไหม เฮ้ยมันก็อยากกินนะเว้ยแอปเปิลสักนี่สัก 2-3 ลูกใส่ไม้เข้าไป
เอาไปไม้
เฮ้ยแต่มันจะมีสักวันที่เราจะรวยแบบเขาบ้างไหมบอม
เออนั่นน่ะดิไม่เห็นรวยเลย
ขอที่นั้นหน่อยบอม pickaxe
อะไรนะนี่ไง pickaxe
เอาดีกว่าไปเราขอพักก่อนนะบอมเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันดีนะฉันไม่ไหวแล้ว
อ่ะ งั้นแยกย้ายก็แล้วกันมันก็มืดพอดีเนี่ยโอเคมืดแล้วไม้เจอกัน
เดี๋ยวเจอกันนะบอมพรุ่งนี้ ขอนอนก่อนนะคุณพ่อนะไม่ไหวแล้ววันนี้ตัดไม้ซะเหนื่อยเลย
อืม
โอ้ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว วันนี้ต้องไปตัดไม้นะ
ตัดไม้แล้วเราขอนอนต่อ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้องตื่นต้องตื่น
ก็ได้คุณพ่อเอ้ยโอ้จะมาปลุกผมตรงนี้เลยเหรอแล้วนี่ใครเนี่ยคุณลุงไหนนะคุณพ่อ
อ๋อนี่เพื่อนบ้านฉันเองสวัสดี
ชื่ออะไรอะ
อ๋อเขาชื่อปีเตอร์
ปีเตอร์ผมว่าผมไปก่อนแล้วกันนะผมต้องรีบแล้ว
เขาไป อ๋อโชค
แล้วเดี๋ยวคุณพ่อครับมันจะมีสักทางที่จะรวยไหมเนี่ยบ้านเราจะแบบเติบโตใหญ่แบบบารหำรวยเละอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อมีไหมอ๋อคุณพ่อไม่คุยกับกูด้วยไม่คุยก็ได้เดี๋ยวนะตรงนี้มันมีบ่อน้ำอยู่เราลองเล่นมุกนี้ดีกว่า
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยขวานตก เมื่อกี้ตัวอะไรอะ เอาไปดิ โอ้ยขวานตก เอ๊ะเมื่อกี้ฮะ เฮ้ย บ้าน่ะเฮ้ยต้องไปบุกบอมวันเดียวเดียวอย่าบอมบอม
โอ้
มาเร็ว
ยเอะอะไรแต่เช้าเลยวะเนี่ยไม้
คือ บอมมันดิม แป๊บนึง
ฮะ
มันจะไล่เขาทำไมเนี่ยดูดิ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยตื่นเช้ามาก็มีแต่เรื่องอะไรวะเนี่ย
จัดการมัน
ไม้เดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้
ได้
ตีไปนายจะพูดเรื่องอะไรเดี๋ยวก่อนเอาเรื่องนี้ก่อน
เดี๋ยวฆ่ามันก่อน
ไม้มันตียากมากถอยไปถอยไป
เอ้ย เย้
อ๋อมีอะไร
ไทยเรามันน่ากลัวมากเลยนะมาดิมาดิตามฉันมาตามฉันมา
เออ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 
ตื่นเช้ามาก็เจอผีเลย
เออมันวุ่นวายอย่างวะเนี่ยฮะ
คือฉันจะเล่นเหมือนในการ์ตูนอะในเคยดูการ์ตูนไหมเขาเรียกอะไรนะนิทานเก่าๆอะขวานตกอะ
นิทานขวานตก
นาย นายดูนะ
อืม
เอ้ยขวานตกดูนะ
ฮะ
เฮ้ย
อะไร
นายเห็นอะไรไหมกี้ เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่บ้าน่ะ
บ้าน่ะอะไรเนี่ย
นายลองโยนไปดูดิ
pickaxe ตกฮะ
ไม่มีอะไรเลยฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรแวบๆเฮ้ย
เฮ้ย อะไรนะไอ้ พี่ป้า
อะไรอะไม้
พี่หลอกเลยว่ะดูดิขนาดคนอื่นยังงงเฮ้ยอย่านะบอมบอม
เฮ้ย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 
บอมบอมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมอุปสรรคเรามีได้
เฮ้ย เฮ้ยไม้ ไม้มันเล็งอย่างงี้ต้องซัดแล้วเลย
บอม
ทุกวันเนี้ย <laughs> ต้องเอาแล้วแหละ
หรือว่าเป็นเพราะผีหลอกเมื่อเช้าเนี่ยน่ะเย้
ไม้ขวานจะแตก
เยอะอะชิบหายแล้วขวานจะแตก
เฮ้ยเฮ้ยไม้เอ้าชิบหายแล้วเกขวานแตกพอดี
ขอสร้างดาบขวานไม้ไปเด็กแล้วลองโยนขวาน
เออเออเหมือนกัน
เอางี้เดี๋ยวฉันจะลองโยนขวานไม้เล่นตามเมในนิทานอะแบบแล้วบอกว่าเขาอาจจะแบบขึ้นมาหาเราก็ได้แล้วบอกว่ามันคือขวานของนายไหมเราก็บอกว่าไม่ใช่ของเราโอเคปะเฮ้ย
เออ เหมือนโดเรมอนยังไงไม่รู้
จริงเหรอว่าโดเรมอนเหรอฉันว่าชินจังนะ
เอออะเออคนละเรื่องกันละ
โอเคเดี๋ยวฉันจะลองเล่นก่อนโอเคไหม
ไหนไหน โอเค
นายจะเล่นอะไรนายจะเล่นอะไร
เราจะเล่นถ่าน
ถ่านเหรอเฮ้ยมันอาจจะได้เพชรขึ้นมาก็ได้นะจะไปรู้ล่ะเดี๋ยวเขาจะลอง
เออใครจะไปรู้
เล่นขวานก่อนนะโอ้ยขวานตก
อะ
อ้าวทำไมได้ขวานเดิมวะเนี่ย ไม่เหมือนในนิทานหรอวะดิงนะ
<laughs> มันต้องมีสูตรอะไรสักอย่างไหมไม้
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวถามลุงคนนี้ไหมว่ามีสูตรอะไรบ้างเผื่อเราแบบอาจจะต้องใส่ไม้โอ๊กเข้าไป
เออ
5-6 ชิ้นแล้วก็จะได้ก็ได้
เออ
คุณลุงครับพอดี <laughs> ผมตกใจกับสิ่งที่ผมเห็นมากเลยตอนนี้คือน้ำพุนี้มันมีเอาจะถามใช่ไหมคือน้ำพุนี้มันดูนะลุงดูดีๆนะตาลุงอย่าดูนะนี่
ดูนี่
ดูอยู่
เฮ้ยลุงดูนี่ลุงนี่ดูนี่
<laughs>
ไปแล้วไปแล้ววันไหนไหน
นี่ดูนะ จิ๊บ
ขวานเอาขวานไม่มา
แล้วดูลุงดูเป็นไงเป็นไง
อะ
อ๋ออ๋อว้าวมันคือผี
มันคืออะไรอะลุง อ้าวไม่ยุ่งด้วยเจี๊ยบจิ๊บหายลุงก็กลัวบอม
อะ
เฮ้ยลุงก็ไปคุยอะไรกันแน่เลย บอมอ่ะเอ็กนายลองโยนหน่อยอาจจะมี
เออ ขอลองโยนกันแล้วกัน เออถ่าน
จัดไป
มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ยแบบมีพลุอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่วะลองเอาหน่อยสิ
อือขวานหล่น
ขวานหล่นกับบ้านแล้วมันทานเอ้ยจะ
เฮ้ย ไม้
โอ้ ไม่คือ
ไม้เออไม้เดี๋ยวนี่ลองถือขวานดูดิอะ
อ่ะได้
ลองพูดว่าถ่านหล่นสิ
ถ่านหล่นกับบ้านให้ขวาน
เออลองดู
ถ่านหล่น
ฮะ
โอ้ยอืมเอ้ย
อ้าวเฮ้ย
ครับ
ไอ้ไม้
อ๋อ
โพไซดอนเหรอ
อ๋อนี่ใช่ขวานของเจ้าหรือไม่หืม
ฮะ
ไหนขอดูหน่อยครับ
เนี่ยอันเนี้ย
อ๋อไม่ใช่นะครับผมขวานของผมมันจะเป็น สีฟ้าครับ
ฮะ
อืมงั้นของมไปแป๊บนึง
ขวานแล้วเป็นสีฟ้าบอมนายก็เฮ้ยนายก็เล่นอย่างนี้หน่อยดิ
เออเจ้าใช่ขวานนี้หรือไม่
ใช่ไหม อันนี้มันสีเหลืองนะครับคุณซูดหรือคุณโพไซดอนเนี่ยผมไม่แน่ใจแล้วคุณเป็นใครเนี่ย
อ๋อฉันคือพระเจ้าอะนะโอเค
เออ
อ๋อพระเจ้าขอเรียกว่า
โอเค
พระเจ้า
พระเจ้านะ
ใช่ขวานนี้หรือไม่
ไม่ใช่เลยตาบอดสีหรือเปล่าเนี่ยพระเจ้า
เอาใส่แว่นแป๊บอ๋อเดี๋ยวลงไปใหม่ก็ได้
ทำไมพระเจ้าบอกแล้วเอ้ย
ใช่ขวานนี้หรือไม่
ใช่ครับใช่ครับใช่แน่นอน 100% เลย
โอ้งั้นเอาไปให้หมดเลยฉันมีเป็นร้อย
อ่ะ
ฮะ
เป็นหมื่น
โอ้โหบอมนายเอาไหนเอาไหนนายเอาที่ไปเดี๋ยวฉันใช้ netherite เอง
เออ โอเค
แถม
โอ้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 ว้าวว้าว
เฮ้ย
dude มีแค่นี้เองเหรอ
เอาหาย
เอ้ยพระเจ้าพระเจ้า
โอ้เจ้าอยากได้อะไรอ่ะ
ผมขอ คืออันนี้ผมอาจจะ
เอาตรงๆนะพระเจ้าอืม
เราอาจจะเป็นแบบลูกศิษย์
เอาดิ
VIP ของพระเจ้าเลยก็ได้นะผมจะทำทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งมาหมดเลยผมจะเป็นลูกน้องที่ดีเช็ดเท้าให้กอดแล้วก็
จริง อืม
นวดใช่ป่ะเอ้ยอันนี้
จริงจริง เฮ้ยเอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวไปไป
ออกไปก่อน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  โอ้ยเขาคุยกันอยู่
อ๋อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ถ้าเจ้าจะเอาอย่างนั้นเหรองั้นช่วยยืนนิ่งๆสัก2 วิ
สองวิ
ผมอยากรวยอะพระเจ้าอยากรวย
อยากรวยเหรอ
เออ
ใช่
งั้นเอานี่ไป
ไหนอะไม่มีอะไรเลยพระเจ้าอย่า
อะไรอ่ะ เออ
พระเจ้าอย่าโกหกผม
ลองเดินดูสิ
เออ เฮ้ย
ไหนฟะ พระเจ้าพระเจ้า
อะไร
มีอยู่บนหัวพระเจ้าเลย
บนหัวพระเจ้า
อ๋อ โอ้
พระเจ้าวางอย่าบอกวางผิดที่นะพระเจ้านะโอ้บอมบอมเราต้องรีบขึ้นไปเก็บบอมเฮ้ยบอม
อ่า เรียบร้อย
เออ
เฮ้ยบอมเฮ้ยทำไมของเต็มตัวฉันเลยเนี่ย
เป็นไงมั่ง
เอออะไรเดี๋ยว
โอ้
อ๋ออย่าบอกว่าพระเจ้าเซตผิดที่นะ
เออ
โอ้
เออโทเทมไม้อย่าบอกดิ
นี่เอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้พระเจ้าพระเจ้าเราว่าเรามายืนคุยกันตรงนี้ดีกว่านะผมว่าคนมันเยอะแยะไปหมดแล้วอะ
โอ้ เออ คนเขาจะรู้ว่าเนี่ย
ได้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  พวกเจ้าอยากได้อะไรนะเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออใช่
หมดเลย
จัดไป
เฮ้ยบอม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 โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม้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 มันเยอะเกิน
โห
มันเยอะเกิน
โอ้โห my god บอมขอบ้างเอ้ย
ไม้
นี่
เออแบ่งกันพระเจ้าพอแล้วพอแล้วพระเจ้า
เออ โอ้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 พระเจ้าพระเจ้า
อ๋อเป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
พอ
พระเจ้าพอพอพอโอ้
พอแล้ว
อ่าพอแล้วพอแล้วพอละ
อะไรเนี่ยไม้
บอมบอมบอมเรามีสูตรเว้ย
สูตรอะไรอะ
รอแป๊บพระเจ้ารอผมแป๊บนึงนะ
สูตรอะไร อ๋อสูตรกล่อง
อย่าพูดดังเลยพระเจ้ารู้หมดอ๋อไม่มีอะไรครับบอมมีไม้ไหมมีไม้เพิ่มไหม
ไม่มีนี่ไงมีสามอัน <laughs> มีสาม
ชิบหาย เอามาเฮ้ยพอดีอยู่
มีไม้มีเพชรกองนึงไม้ไอเนี่ย
เฮ้ยใส่เข้ามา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 
กล่องนึงไม่น่าพอเออเราว่าเราต้องตัดเพิ่มแล้ว
โอ้ย
ขอยืมเสาบ้านหน่อย
นี่มันอะไรเนี่ยโอ้โห
ไอ้
มาดูดินายต้องเอาชุดพวกนี้ไปใส่เร็ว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 
ไหนไหนไหน
พระเจ้ามีอะไรอีกไหมอ่ะแต่ว่าผมว่าพอแค่นี้ก็พอแล้วพอแค่นี้พอแล้วพระเจ้าผมเอาจริงๆผมไม่ใช่เป็นคนโลภนะแต่ว่าก็โอเคไม่ได้แย่
โอ้ เออ
ก็ให้เท่าที่ให้อะนะ
แต่ ถ้าจะให้อีกก็ไม่ได้ว่านะ
หรือจะเอาล่ะ
ก็ไม่ได้ว่านะ
เอาไม่เอาแล้วพระเจ้าแค่นี้ผมก็เอาไม่ไหวแล้วโอ้ยเสีย TNT เนี่ยไปทำอะไรวะพระเจ้า
โอ้โห ว้าวไม่ไหวแล้วไม้ช่วยด้วย เยอะเกินไป
เอางี้ บอมเราลองขออีกพรหนึ่งพระเจ้าเราขอพรได้กี่ครั้งเนี่ย
แล้วว่า
อ๋อให้ไปหมดแล้วเท่า
อะ
อะ
ที่เห็นแล้วเจ้าต้องไปจัดการโชคชะตาของ
โชคชะตาผมอย่าบอกว่ามีโชคชะตาที่ผมต้องไปทำด้วยนะ
เออ
มังกร
อะไรนะฆ่ามังกรเนี่ยนะพวกผมจะทำได้เหรอพระเจ้า
อ่ะ
ทำได้ฉันให้ไปหมดแล้วนี่
โอ้เอ้ยก็จริงนะเว้ยบอมนี่มันโคตรมหา god of โหดมากเลยนะของพวกนี้พูดจริงๆเลย
เราเก็บไว้หมดนะ
งั้นเดี๋ยวพระเจ้าพาผมไปที่โลกมังกรเลยได้ไหมอะแต่ว่าผมขอเตรียมของก่อนนะ
ได้ได้
โอเคพระเจ้าเดี๋ย
เย้ เราต้องเตรียมของใช่ไหมเนี่ย
วผมเสร็จเดี๋ยวผมบอกนะพระเจ้านะเตรียมของก่อนบอมเร็วๆ
เออเตรียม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 
อ้าวเสร็จกันเยอะยังอ่ะเสร็จยังเสร็จยัง
อ่ะ
อ๋อเสร็จแล้วครับก็ประมาณนี้ไหมพระเจ้าพระเจ้าลิ้นพันด้วยเนี่ย
เฮ้ย
ใช่แล้ว
เออ
อ่ะเสร็จกันแล้วใช่ไหมอ่ะไหนดูดิ
ใช่ครับประมาณนี้
ใช่ใช่
ก็หล่อนะเนี่ยงั้นฉันจะพาไปแล้วกัน
พอ ได้ครับผมอ๋อหลับตา
ช่วยหลับตาด้วยเอาแล้วนะ
หลับแล้ว
ดีดนิ้ว โอ้ย
เฮ้ย
มาเร็วใช้ได้เลยเนี่ย
เมื่อกี้เหมือน
วาร์ปมาสักขนาดนี้
จะอ้วกแตก
เออ
โอ้ยรู้สึกหลังจะเมื่อยแล้วนี่ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ยอ๋อถึงแล้วถึงแล้วอ้าวไหน
โอ้โ
โอ้
ดูดิ
ห
หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอพระเจ้า
เออ
มันก็อย่างนี้แหละน่ากินใช้ได้เออไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่
โอเค วางไม่ได้เลย
พระเจ้า
ละ
ผมไม่ได้เอามาครับ
เออเอาตรงๆนะพระเจ้ามีให้ยืมไหม
อืม
เม็ดดึงอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
อ๋อข้ามีเป็น10 ล้านเลยเอาไปเลย
อ่ะ
อ้าวอ๋อ
จะบอกเครื่องพังนะพระเจ้านะ
พระเจ้าอาจจะวางผิดก็ได้นะ
น่าจะใช่ปั๊บ
เฮ้ย
ได้พระเจ้างั้นเดี๋ยวเขาเสร็จแล้วบอกผมด้วยนะเดินดูแถวนี้หน่อยไม่ได้เดิน
อืม เดินดูได้เลยพลาด
เออไม้ไหนวะ
มืดใช้ได้นะบอมดูดิโอ้ยน่ากลัวไปไอ้บอมอย่าเอ้ย
เออ เอ้ย <laughs>
เข้ามาแล้วออกไม่ได้พระเจ้าเสร็จยังเนี่ย
มันต้องแก้ใหม่หมดเลย
โอเคงั้นผมก็เดินดูแถวนี้ก่อนพระเจ้าแถวนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย
เออ
มีหาอะไรกินไปก่อน
หาอะไรกินก็บ้าแล้วพระเจ้าเอ้ย
แต่ปุ่มเนี่ยไม้อ๋อ บอกว่าเราหลง
ไม่หลงไม่หลงฉันจำทางได้นะไม่มีอะไรเลยฉันก็คิดว่าน่ากลัวกว่าที่ฉันคิดนะเนี่ยที่นี่
อืม มืดนะเอาแล้วทางกลับอยู่ตรงไหนเนี่ย
ทางกลับก็ทางนี้ไงนี่
โอเคนี่ไง
โอ้อย่างนี้หรือเปล่า
เจ้าเสร็จยังเนี่ย
ฮะ
อ๋อไหนลองวางหน่อยสิ
เออไปดูพระเจ้าไปดูพระเจ้าเร็วๆ
อ๋ออ๋อ เออไปดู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 
ปั๊บ ปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บ
เอ้ย
เฮ้ย
อ้า
ไม้พร้อมยัง
บอก พร้อมแล้วเอาเลย
ไปฮึบ
เฮ้ยเชิญละปะเฮ้ยเอา
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้ยระวัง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 
นึกว่าอะไร
เอ้ยเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยพระเจ้าเขาบินได้นี่
โอ้ยเดี๋ยวฉันทำให้
เอาเขาว่าครับพระเจ้า
หว่า
โอ้โหโอ้โหโห
โอ้
โอ้สะดวกรวดเร็วอย่างนี้นี่
อย่างนี้สบาย
โอ้โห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 
โห
โอ้โหพระเจ้าโหดมากเลยโอเคพระเจ้าแล้วพวกเราเดี๋ยวนี่คือเราต้องสู้กับมันเลยเหรอ
เออ
โอ้ยใช่ใช่เดี๋ยวฉันจะนั่งรอตรงนี้แล้วกัน
โอ้ยลำบากเราอีกแล้วไม้
งั้นโอ้ยพระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าวอเตอร์พวกนี้มันอะไรเนี่ย
เออ
โอ้พวกนี้กันกลัวน้ำอ่ะฉันวางให้ไหมเอาไหม
ได้พระเจ้าได้
คาถาน้ำอือ
ไปเดี๋ยวทำลายข้างบนให้ โอเค
โอเคฉัน
อู้
ระวัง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 หน่อย
เอ้ยเรายิงโดนเรายิงโดนเอ้ยยิงโดนอีกอันหนึ่งแล้ว
ข้างบน
ตอนชื่อนี้เหรอ
ข้างบนโดนไหม
เฮ้ยพระเจ้าผมโดนอะไรไม่รู้สีม่วงๆอ่ะแรงชะมัดเลยจะบอกมันจะเป็นที่
โอ้นี่โทมัสจัดการโทมัสให้ได้ล่ะ
แตก ข้านี่มันแม่นจริงๆเลย
ตรงนี้ทำพังมายังเนี่ย
เอ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันมองไม่เห็นเลย
ให้ฉันช่วยไหม
ได้ครับพระเจ้า
เออ
เอายิงไปตั้งนานแล้วเนี่ยชัดไม่มันโดนไปตั้งนานแล้วเว้ย
โดนไหมเนี่ย ฮัลโหล
เออมันไม่มีแล้วด้านบนอ่ะบอมโอ้ยโอ้ยฉันจะตาย
เลอ
เหลือเอานู่นนู่นเหลือนู่นเหลือนู่นไอ้โดนเอาพระเจ้าโอ้พระเจ้าตีนี่หว่า
เดี๋ยว ข้าต้องยิงมังกรได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
ไม้ต้องยิงมังกรแล้วแหละ
ได้มันอะไรของมันเนี่ยพวก
สี่ เฮ้ยไม้มังกรลงมาข้างล่าง
ปึ๊บอ่า โอ้ว้าว
โหอะไรวะเนี่ย
ฉันลองใช้ TNT นะ เฮ้ยโดน
โอ้
damage อยู่โดน damage อยู่
โห
บอมออกบอมออก
โอ้ขอจับหน่อยฉันไม่เคยจับเลยโอ้
ไม่เอา
ตายซะเจ้ามังกร
โอ้โห damage
โอ้โห my goodness dude
ไป
นี่เจ้าทำอะไรกันเนี่ย
แล้วมันจะเหลือที่ให้เราเล่นไหมเนี่ย
บ้าน่ะพระเจ้า
อืม
อืมหืมว่า
ผมใช้ความสามารถพระเจ้าได้ไหมเนี่ยจัดการพวกนี้ให้หน่อย
ฉันมีวิธีอย่างเดียวนะอ๋อ พวกนี้เหรอ
เฮ้ย
นี่ไง อืม
เฮ้ยมันลงมาอีกแล้วไหม
โอ้พระเจ้าอะไรเนี่ย
ไม้เราต้องจัดการแล้ว
โอ้เจ้าผมเกือบตายจะบ้านะบอม
อืม
ฮะ
อุปสรรคของเราคือพวกนี้ต่างหาก
เฮ้ยอย่ามาทำลายพวกนี้นะเอ้ยเอ้ยอย่ามาทำอย่ามาทำอือ
อะไรมัน รวยจัดไหนอะไม้ไปไหนละมืดไปหมด
นี่
เอามันหนึ่งโดน
เออ รอเอ้ยทำไมอ๋อพระเจ้าขึ้นไปตีมันเลยเหรอ
เฮ้ย เอ้ยมัน <laughs> มันกำลังจะลงมา เอา
เอาไปจะตายแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
บอมชิบหายบอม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 เย็น
อ้าวพวกเจ้าปิดเกมเลยเอ้า
ไม่
ดี เออ
โอ้
อุ้ย พระเจ้าพระเจ้าผมจะตายพระเจ้าผมจะตายพูดจริงเลยอันนี้ไม่ได้โม้
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
เอาเออวางน้ำวางน้ำเออ
พระเจ้าเหนื่อยใช่ไหมเลย
มีไข่มีไข่
ทำอะไรได้บ้างครับ พระเจ้าผมเหนื่อยแล้วอันนี้มันคืออะไรเนี่ยพระเจ้า
อืม